ค่ะ
ค่ะแนะนำตัวเองนิดนึงค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุมนสุมาเป็นสมาชิกของบ้านครูอ้อมค่ะ
เรียนมากี่ปีแล้วคะ
2 ปีกว่าแล้วค่ะ
เกรดเฉลี่ยดีขึ้นไหม
ดีขึ้นค่ะ
ค่ะล่าสุดไปแข่งขันได้รางวัลอะไรมาคะ
ได้รางวัล งานสานฝันได้ไปเก่งต่อที่ชุมพรค่ะ
ค่ะได้อันดับที่เท่าไหร่คะ
อันดับที่ 1ค่ะ
ของวิชา
ของวิชาสังคมศึกษาค่ะ
ค่ะภาษาอังกฤษได้อันที่เท่าไหร่คะ
ภาษาอังกฤษได้ที่ 1ค่ะ
ค่ะแล้วก็ มาเรียนบ้านครูอ้อมประทับใจอะไรคะ
ประทับใจคุณครูทุกคนค่ะเพราะสอนดีค่ะ
แล้วก็ชอบอะไรเป็นพิเศษบ้างคะที่นี่
ชอบครู
แล้วก็ถ้าเกิดว่า จะเชิญชวนเพื่อนๆให้ชวนเพื่อนๆมาเรียนที่นี่พูดได้เลยค่ะ ว่าไงดีชวนเพื่อนๆมาเรียนยังไงดี
ขอให้เพื่อนๆมาเรียนบ้านครูอ้อมเยอะๆค่ะ
อ่าโอเคสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ